โกรธคือกรรมครับ เกลียดคือการสร้างเวร เมื่อเราโกรธเขาเท่ากับเราสร้างกรรม เมื่อเราเกลียดเขาเท่ากับเราสร้างเวร ชีวิตของเราไม่ได้ต่อสู้กับคนที่โหดร้าย แต่เราสู้กับความโหดร้ายในตัวคน การที่เราทำดีลับหลังแล้วคนไม่เห็นค่า ดีกว่าทำดีเอาหน้าแล้วก็อิจฉาคนลับหลังนะครับ เพราะฉะนั้น เราอย่าสร้างกรรมและสร้างเวรนะครับ เราอย่าไปนึกเกลียดใครโกรธใคร ใครจะพูดว่าอะไรก็ช่างเขานะครับ ขอให้จิตใจเรารู้ก็พอ แล้วเราก็จะสบายใจ เพราะเราไม่มีอคติต่อใคร เราจะอยู่ในสังคมหรือใช้ชีวิตแบบไหน เราก็มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นใครทำอะไรให้เราก็ยิ้มไว้ครับ อย่าไปโกรธตอบ โกรธตอบเป็นกรรมตัวเราอีกนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจหลายๆ คนนะครับ ที่อาจจะไปหลงโกรธเขาเข้า มันก็จะเป็นกรรมติดตัวเราไปอีกไม่จบไม่สิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครทำอะไรเราก็ให้อภัย เราไม่โกรธตอบ เราก็ไม่เกิดกรรม กรรมนั้นก็จะอยู่ เราจะรู้เองจากจิตใจของเรานะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยวางดีที่สุดนะครับผม ขอบคุณมากครับ